สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกับครูจีในชั่วโมงนี้ค่ะ ชั่วโมงกิจกรรมสร้างสรรค์ ชั่วโมงที่เด็กๆจะได้ใช้ความคิดและก็จินตนาการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะในรูปแบบต่างๆค่ะ และในวันนี้ครูจีจะมาชวนเด็กๆปั้นดินน้ำมันค่ะ ส่วนเราจะปั้นเป็นรูปอะไรนั้น เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เรามาปั้นดินน้ำมันให้เป็นหอยทากกันนะคะ วิธีการปั้นก็ไม่ยากเลยค่ะ เริ่มจากให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์เป็นดินน้ำมันสีต่างๆที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้านค่ะ จากนั้นเรามาเริ่มปั้นกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งให้เด็กๆหยิบดินน้ำมันมาค่ะ บีบให้นิ่มและปั้นเป็นก้อนกลมๆ สองก้อนนะคะเด็กๆเลือกสีที่ต่างกัน ก้อนที่หนึ่งเป็นตัวของหอยทาก ก้อนที่สองเป็นกระดองของหอยทากค่ะ เรามาเริ่มปั้นกันนะคะ ก้อนที่หนึ่งให้เด็กๆใช้ฝ่ามือวางบนลง ดินน้ำมัน จากนั้นคลึงค่ะ ถูขึ้นลงนะคะ ได้เป็นแท่งแบบนี้นะคะ นี่คือตัวของเจ้าหอยทากค่ะ จับตัวของมันโค้งขึ้นนะคะ เป็นส่วนตัวและก็หัวค่ะ วางเอาไว้ ต่อไปเป็นกระดองของหอยทาก ให้เด็กๆคลึงดินน้ำมัน ให้เป็นเส้นยาวๆเลยค่ะ ใช้ฝ่ามือวางบนดินน้ำมัน จากนั้นถูขึ้นลงค่ะ เราเรียกแบบนี้ว่าการคลึงค่ะ คลึงให้เป็นเส้นยาวๆเลยนะคะ เมื่อได้เส้นยาวๆแล้ว ให้เด็กๆม้วนค่ะ อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยม้วนในการเริ่มต้น จากนั้นให้เด็กๆม้วนต่อเองนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลย จากนั้นก็นำตัวและกระดองมาต่อกันค่ะ เริ่มเหมือนหอยทากแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมค่ะ ติดตาให้เจ้าหอยทากด้วย วันนี้ครูจีใช้ตาสองสีค่ะ มีตาขาวและก็ตาดำ นี่ค่ะ ตาขาวและก็ตาดำเล็กๆแบบนี้นะคะ ติดทั้งสองข้างเลยค่ะ ใส่ปากให้หอยทากด้วยสีแดงเล็กๆค่ะ จะใส่หนวดให้หอยทากด้วยก็ได้นะคะ หนวดที่หนึ่ง คลึงค่ะ หนวดที่สอง เรียบร้อยแล้วค่ะ หอยทากของครูจีน่ารักใช่ไหมคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ชมวิธีการปั้นหอยทากไปแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปถึงเวลาของเด็กๆค่ะ ที่จะปั้นหอยทาก แต่อย่าลืมนะคะ คนเก่งของครูจี ถ่ายรูป ถ่ายคลิป หลังจากปั้นเสร็จแล้ว ส่งมาให้ครูจีดูใต้โพสต์นี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ หลังปั้นทุกครั้ง อย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะคะ และสำหรับวันนี้หมดเวลาของครูจีแล้วค่ะ และพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ